ตอนที่187เปิดเผยออกไปตรง ฮ่าฮ่า หัวหน้าตระกูลมิได้เกรงใจแต่อย่างใดในเมื่อผู้เยาว์มอบของขวัญให้แก่เขาเขาย่อมยินดีที่จะรับเอาไว้ประเดี๋ยวข้าคงต้องกลับไปชิมดูสักหน่อยแล้ว พอกล่าวจบหัวหน้าตระกูลก็ขยิบตาให้หลินหรวนเพื่อส่งสัญญาณให้นางออกไปสนทนากับเขาด้านนอก หลินหรวนเดินไปที่มุมหนึ่งของลานบ้านจากนั้นหัวหน้าตระกูลก็เอ่ยถามออกมาว่าเรื่องหวังซื่อเจ้ากับพ่อของเจ้ามีวิธีจัดการแล้วหรือยัง หลินหรวนพยักหน้ารับพร้อมกับเล่าแผนการของนางให้หัวหน้าตระกูลฟัง หัวหน้าตระกูลพยักหน้าเบาๆเจ้าจัดการได้ดีการกลับมาของหวังซื่อดูบังเอิญจนเกินไปแล้วไหนจะเรื่องก่อนหน้านี้ที่นางเคยก่อไว้ทำให้พวกเจ้ายุ่งวุ่นวายกันไปหมดมิง่ายเลยที่จะรับมือกับคนอย่างนาง หลินรวนเอ่ยถามออกมาว่าถ้าหากว่าในท้องของหวังซื่อมีเลือดเนื้อเชื้อเคือยของท่านพ่อจริงแล้วนางนำเอาเด็กมาบังคับขู่เข็นท่านพ่อเพื่อที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านท่านว่าข้าควรทำเยี่ยงไรดี หัวหน้าตระกูลรีตาลงเจ้าเชื่อว่าเป็นลูกของพ่อเจ้าจริงๆหรือนางจำต้องหาหลักฐานมาพิสูจน์ แต่หากว่าเป็นลูกของหลินจงจริงๆตระกูลหลินก็จะมีลูกหลานเพิ่มขึ้นนี่มินับว่าเป็นเรื่องเลวร้ายอันใด หลินรวนรู้สึกสบายใจขึ้นมามิน้อยหลังจากที่ได้ปรึกษากับหัวหน้าตระกูล นางมิเชื่อว่าหวังซื่อจะตั้งครรภ์บุตรของหลินจงแต่หากเป็นเรื่องจริงขึ้นมาเล่าเรื่องที่สำคัญที่สุดของผู้คนในยุคสมัยนี้ก็คือเลือดเนื้อเชื้อเคือยหากว่าหวังซื่อคลอดลูกของหลินจงออกมาจริงๆถึงตอนนั้นนางหลินต้องส่งหวังซื่อเข้ามาในบ้านเป็นแน่ นางกลัวว่าหัวหน้าตระกูลจะตามมากดดันหลินจงดังนั้นนางจึงลองหยั่งเชิงหัวหน้าตระกูลดูก่อน โชคดีที่หัวหน้าตระกูลมิได้เคร่งเรื่องสายเลือดมากนักหรืออาจมองไปที่เรื่องผลประโยชน์ก็ว่าได้ นางทราบดีว่าเหตุใดหัวหน้าตระกูลถึงใจดีกับนางและทราบดีว่าหัวหน้าตระกูลมิได้วางแผนทำร้ายนางถ้าหากว่านางมิยินยอมผู้ใดก็มิสามารถคิดบัญชีกับนางได้ทั้งนั้น นางเต็มใจที่จะอยู่ในหมู่บ้านตระกูลหลินประการแรกเพราะหลินหานและหลินซิ่วประการที่สองเพราะต้าหูกับเสี่ยวหู บัดนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านตระกูลหลินต่างก็มีน้ำใจกับนางเป็นอย่างมาก ถ้าหากในอนาคตยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆนางก็ยินดีที่จะอยู่ในหมู่บ้านตระกูลหลินต่อไปและยินดีให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน ตราบใดที่พวกเขามิทำลายผลประโยชน์ของนาง นางก็ยินดีที่จะช่วยเหลือพวกเขา ดังนั้นหัวหน้าตระกูลจึงยอมอ่อนข้อให้นางในหลายๆเรื่องและนางก็เต็มใจที่จะตอบแทนเขาเช่นกัน หัวหน้าตระกูลมิทราบว่าหลินรวนกำลังคิดเรื่องอันใดอยู่เขาเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงอันเบาว่ามิว่าทางนั้นจะเล่นตุกติกอันใดก็ทำตามแผนการของเจ้าเถิดรอให้หวังซื่อคลอดออกมาก่อนแล้วค่อยว่ากันข้าก็อยากจะเห็นยิ่งนักว่าเด็กที่นางคลอดจะเป็นคนเยี่ยงไรในเมื่อเจ้าคิดทุกอย่างมาอย่างดีแล้วข้าก็เบาใจลงมากโขนี่ก็เย็นมากแล้วข้าขอตัวกลับก่อน หลินรวนเดินไปส่งเขาที่หน้าประตู ระหว่างกินมื้อเย็นหลินรวนก็เอ่ยเรื่องที่จะให้หลินซิ่วกับหลินจงย้ายไปอยู่ในเมืองอีกคราหลินซิ่วมิเต็มใจเท่าใดนัก พี่สาวข้าอยากอยู่บ้านหลังนี้ หลินรวนรู้จักเด็กน้อยผู้นี้ดีนางมิอยากจากบ้านหลังนี้ไปมิใช่ว่าแต่ก่อนเจ้าอยากไปอยู่บ้านในเมืองหรอกหรือ บ้านที่ข้าจะหาให้เจ้าอยู่ติดถนนพอดีนอกบ้านมีถังหูลู่มีลูกกวาดทั้งยังมีขนมอีกมากมายเลยเจ้ามิอยากไปจริงๆหรือ หลินซิ่วกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่พร้อมกับทำหน้ายุ่งแต่ว่าข้าอยากอยู่บ้านใหม่หลังนี้นี่ หลินรวนยื่นมือออกไปลูบศีรษะของนางบ้านหลังนี้ไม่หนีหายไปที่ใดหรอก เจ้าไปวิ่งเล่นในเมืองสักพักเถิดประเดี๋ยวพอถึงช่วงปีใหม่หากเจ้าอยากไปก็คงมิมีโอกาสได้ไปแล้ว หลังปีใหม่นางจะเชิญอาจารย์หญิงมาสอนหลินซิ่วที่บ้าน ในที่สุดหลินซิ่วก็อดทนต่อสิ่งล่อตาล่อใจมิได้ ดังนั้นในที่สุดแล้วนางจึงตอบรับ เช้าวันรุ่งขึ้นหลินจงนำรถมาออกมาเตรียมจะพาหลินรวนกับหลินซิ่วออกจากบ้าน ทันทีที่ออกมาจากบ้านก็เห็นหลินเถี่ยจู้ยืนรออยู่ก่อนแล้วอาจารย์ให้ข้าทำหน้าที่สารถีแทนท่านดีหรือไม่ หลินจงลังเลเล็กน้อยเจ้าขับรถม้าเป็นหรือ หลินเถี่ยจู้ตบหน้าอกตนเองอย่างมั่นใจอาจารย์โปรดวางใจเถิดรับรองว่าข้าจะพาพวกท่านไปถึงอย่างปลอดภัย หลินรวนจูงหลินซิ่วออกมาแล้วเอ่ยกับหลินจงว่าท่านพ่อให้เขาขับไปเถิด ในเมื่อรับสิทธิ์มาแล้วก็จำต้องใช้มิเช่นนั้นก็ออกจะเปล่าประโยชน์ไปหน่อยใช่หรือไม่ หลินจงยื่นสายบังเหียนกับแส้ไปให้หลินเถี่ยจู้จากนั้นเขาก็ขึ้นไปนั่งประจำตำแหน่งสารถีเมื่อหลินรวนหลินซิ่วและหลิวหยาขึ้นรถมาเสร็จเรียบร้อยแล้วหลินเถี่ยจู้จึงตวัดแส้ลงไปบนตัวม้าแล้วตะโกนออกมาว่าไปรถม้าค่อยๆเคลื่อนออกไปนอกบ้านเพื่อมุ่งหน้าสู่เมืองยู่หลิน หลินซิ่วรู้สึกตื่นเต้นตลอดทาง แม้ว่านี่จะมิใช่คราแรกที่นางได้นั่งรถม้าแต่นี่เป็นคราแรกที่นางได้นั่งรถม้าของตนเองเข้าเมืองแน่นอนว่าความรู้สึกย่อมมิเหมือนกับคราก่อน หลิวหยาเจ้าดูต้นไม้นั่นสิ หลิวหยาเจ้าดูต้นข้าวตรงโน้นสิ หลินซิ่วมีอาจนั่งนิ่งได้หลิวหยานั่งฟังคำเอ่ยไร้สาระของนางด้วยความอดทน พอมาถึงในเมืองหลินรวนจึงชี้ทางให้หลินเถี่ยจู้พาไปหน้าร้านชวินเว่ยจี้ หลินเถี่ยจู้มองดูร้านแล้วหันหน้ามาเอ่ยถามอาจารย์ท่านหิวแล้วหรือมิใช่ว่าเร็วเกินไปสำหรับมื้อเช้าหรอกหรือ หลินจงเอ่ยออกมาว่าอาหรวนพวกเราไปหาบ้านกันก่อนเถิดบัดนี้ยังเร็วเกินไปสำหรับมื้อเช้า หลินซิ่วกับหลิวหยาเม้มปากกลั้นเสียงหัวเราะ หลินรวนหัวเราะคิกคักพร้อมกับกระโดดลงมาจากรถจากนั้นก็อุ้มหลินซิ่วกับหลิวหยาลงมาแล้วเอ่ยกับหลินจงว่าท่านพ่อท่านสงสัยมาตลอดว่าข้ามาทำอันใดในเมืองมิใช่หรือวันนี้ข้าก็เลยพาท่านมาดูรีบลงมาเร็วเข้า บัดนี้นางมิจำเป็นต้องปกปิดมันอีกต่อไปแล้ว หลินจงกระโดดลงมาจากรถม้าจากนั้นก็มองไปยังป้ายร้านที่มีตัวอักษรเขียนเอาไว้ว่าชวินเว่ยจี้อาหรวนเจ้ามาทำงานที่นี่เยี่ยงนั้นหรือ หลินรวนมิได้ตอบคำถามของเขา นางเพียงจูงมือหลินซิ่วเดินเข้าไปในร้าน หลินจงเดินตามมาด้วยสีหน้าเป็นกังวลอาหรวนเจ้าพาพวกเราเข้ามาที่นี่เจ้าของร้านจะมิโกรธเอาหรือ ในขณะที่เขากำลังเอ่ยเห็นหลงจู้เดินเข้ามาทางพวกเขาพอดี หลินจงรีบดึงมือหลินหรวนทันใดอาหรวนพวกเรามิเข้าไปแล้วมิมีเถ้าแก่คนใดชอบให้พนักงานพาผู้อื่นเข้าร้านสุ่มสี่สุ่มห้าหรอก พอหลินฝูเดินเข้ามาใกล้หลินจงจึงจำเขาได้ในทันใด นี่คงเป็นอาฝูที่เคยมาบ้านเราเมื่อคราก่อนใช่หรือไม่ หลินฝูยิ้มพร้อมกับพยักหน้ารับนายท่านจำคนได้เก่งจริงๆเป็นอาฝูเองขอรับ หลินฝูอายุมากกว่าเขามิกี่ปีแต่กลับใช้คำสุภาพเช่นนี้ทำให้เขารู้สึกเขินอายเล็กน้อยเจ้าเป็นหลงจู้ของที่นี่เยี่ยงนั้นหรืออาหรวนของข้านับว่าโชคดีแล้วที่ได้หลงจู้คอยดูแล หลินฝูตกตะลึงไปชั่วขณะเมื่อเขาได้สติคืนกลับมาจึงเอ่ยถามหลินจงว่านายท่านหรือว่านายหญิงใหญ่ยังมิได้บอกท่านว่าร้านชวินเว่ยจี้เป็นร้านที่นายหญิงใหญ่เปิดขึ้นมา พนักงานในร้านนี้ส่วนใหญ่ล้วนเป็นคนของนายหญิงทั้งสิ้นขอรับ หลินจงผงะตกใจจนอ้าปากค้างใช้เวลาเนิ่นนานกว่าเขาจะได้สติกลับมาเขาดึงหลินหรวนมาสอบถามด้วยความไม่อยากจะเชื่ออาหรวนนี้เป็นเรื่องจริงเยี่ยงนั้นหรือ หลินหรวนพยักหน้าใช่นอกจากร้านชวินเว่ยจี้ข้ายังมีร้านเป็ดย่างอีกหนึ่งร้านกิจการเป็นไปได้ดีเลยทีเดียวในหนึ่งเดือนข้าสามารถหาเงินได้200-300ตำลึงเชียว หลินจงอ้าปากค้างอยู่นาน เขาคิดมาโดยตลอดว่านางขึ้นเขาไปล่าสัตว์ จากนั้นก็นำไปขายให้แก่ภัตตาคารต่างๆเพื่อแลกเงิน มิคาดคิดเลยว่าหลินหรวนจะเปิดร้านถึง2ร้านด้วยกัน บัดนี้ในศีรษะของเขาขาวโพลนรู้สึกราวกับว่าตนเองกำลังฝันไป